สวัสดีเพื่อนๆนะครับในหน่วยเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น
อืม
เดี๋ยวเพลงเอาไว้ หลังจาก ทำเรื่องราวเสร็จนะครับ
ค่ะ
<laughs> วันนี้นะครับวันนี้ มีงานเร่งด่วนนิดนึงเกี่ยวกับมะเดื่อฝรั่งที่เราเสียบใส่ตอของมะเดื่ออุทุมพรโก
ค่ะ
นะครับ วันนี้ผมจะมาตัด นะครับ แต่ว่าจะเลือกตัดแค่บางส่วน
อืม
แค่บางต้น นะครับ ผมจะมาตัดมะเดื่อฝรั่งที่เราเสียบใส่ตออุทุมพรไว้ที่อยู่ในวงท่อกลางนาของเราเนี่ย นะฮะเดี๋ยวให้ดูต้นก่อนดูต้นบางต้น ต้นนี้งามก็งามนะ คือเราเสียบเนี่ยโกะรู้ไหมว่าเราเสียบติดหมดทุกต้นเลย
ค่ะ
แต่ว่าแต่ละต้นเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกัน
ค่ะ
เพราะว่าบางต้นเนี่ยมันก็ไม่ได้งามเพลิดพริ้งเหมือนต้นที่โกะให้ดูตะกี้
ค่ะ
บางต้นมันก็จะมีลักษณะแบบนี้
ปริง น้องเหลือง
นี่เห็นไหมครับ ถ้าเราสังเกตนะ เราสังเกตดีๆโกะสังเกตใบล่างๆเห็นไหม
เขียวดี
ใบข้างล่างเนี่ยเขียวยองๆเลย
ค่ะ
กาฮะกาทักตะกี้ กาบอกว่า กา <laughs> โอ้เราบอกว่าใบข้างล่างเขียวเพื่อนก็บอกว่าค่า นะฮะนี่ใบข้างล่างเขียวดีเห็นไหมสมบูรณ์แข็งแรงดีแต่พอมาบนๆแล้วเหลืองกูดูดิ
ค่ะ อ่า
เห็นไหม เหลืองเพราะฉะนั้นแบบเนี้ยตัด ต้องตัดถ้าไม่ตัดเนี่ยพวกนี้จะไม่โตเลย
มันขาดปุ๋ยเหรอคะ
มันไม่เชิงกับขาดปุ๋ยหรอกมันหลายอย่างประกอบกันมันเกี่ยวกับเรื่องของตอด้วยเรื่องของแผลด้วยเรื่องของอะไรด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเท่าที่ผมเคยทำมานะผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรเพราะผมไม่ได้รู้สาเหตุที่แน่นอนแต่ผมรู้ว่าถ้าเป็นอย่างนี้ผมควรจะทำไง
หลายอย่างหลายแนว อืม อ่า แก้ไข ค่ะ
ใช่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการของผมก็คือผมจะตัด ไว้นะ นี่ เราจะตัดเอาตรงที่ใบมันเริ่มหงิกเนี่ยเริ่มใบนี้เริ่มหงิกเห็นไหม
ค่ะ
เริ่มหงิก แล้วพอมาใบนี้เริ่มเหลือง
ค่ะ
นะแล้วก็เหลือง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 หมดเลย
อืม
เดี๋ยวเราให้ตัดออกแบบนี้แต่ว่าใบเลี้ยงเนี่ยนะครับใบพวกนี้เราจะไม่ลิดออกนะ เพราะใบพวกนี้เราใช้เป็นใบที่เลี้ยงตาของเขา
ค่ะ
นะครับทีนี้ก็ตัด นี่ตัดแบบนี้นะครับ
กลับมาเขียวเหมือนเดิมแล้ว
เขียวแล้วเห็นไหมสวยเลย เนี่ยวิธีการแก้ง่ายไหม
แก้ง่ายๆเลยนะคะ
ง่ายมากเลยพอทำ
ตัดเหลืองๆทิ้งซะ
<laughs> เปลี่ยนที่บอกว่า เรามีวิธีการเปลี่ยนมะเดื่อที่เหลืองๆให้เขียว
ง่ายนิดเดียว
ง่ายนิดเดียว
ด้วยการ
ตัดที่เหลืองออกไอ้ที่เหลือก็เขียวนี่เห็นไหมมันจะเป็นนี่ตอนนี้ก็เป็นเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มเป็นนี่
อ่า
เห็นไหมฮะแบบนี้เราก็ต้องตัดเหมือนกัน ไม่ต้องไปเสียดายนะครับเพราะว่าโกรู้ไหมว่าเวลาเราตัดครั้งหนึ่งเนี่ย เวลาเขาแตกออกมาใหม่เนี่ย เขาจะงามเลย
ค่ะตัดเสร็จแล้วทำยังไงคะนะ
ตัดเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ใส่ปุ๋ยหน่อย
อืม
เหยาะปุ๋ยให้เขาหน่อยไม่ต้องใส่เยอะนะฮะ นี่ อันนี้เป็นปุ๋ยสูตร7 ไม่ใช่7 นี่
บำรุงใบบำรุงใบ
บำรุงใบ20 24 77ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เนี่ย เราก็โรยไปหน่อยหนึ่ง ต้นไหนที่เราตัดเนี่ยเราก็โรยไป นี่นะครับ ให้เขาได้กิน ช่วงระหว่างที่เขากำลังจะแตกใบ เห็นไหมครับ มันก็มีอยู่ประมาณ 4-5 ต้นนะที่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้ก็คือเราต้องตัด แต่ส่วนต้นที่มันสวยอยู่แล้ว งามอยู่แล้วเนี่ยเหมือนพวกเนี้ยถูก แถวนี้ในงามทั้งแถบเลย แบบเนี้ย ถามว่าต้องตัดไหม ตัด แต่เราจะตัดเมื่อไหร่คุณรู้ไหม
เมื่อไหร่คะ
ตัดเมื่อตอเราพร้อม
โอ้ย <laughs> แหม
<laughs> เราจะตัด
มีแผนการ
เพื่อที่จะเอาไปเสียบขยายอีกไงเพราะฉะนั้นอันนี้เดี๋ยวค่อยตัดตอนที่ตอพร้อมนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าการเสียบแบบปาดประกบเนี่ยมันมีข้อดีอย่างหนึ่งกู
ค่ะ
ข้อดีของเขาคืออะไรรู้ไหม
คืออะไรคะ
คือเขาจะไม่ฉีก
อื
แผลจะไม่ฉีกถ้าเราไม่แกะเทปออก
ม ค่ะ
เพราะฉะนั้นของเราเนี่ยพอเราแกะเทปออกแล้วเดี๋ยวเราตัด พอเราตัดแล้วเราค่อยแกะเทปออก มันก็จะไม่ฉีกเลยทีเนี้ย
ค่ะ โอเคเลย
เอาล่ะนะฮะวันนี้ก็มาให้พี่ๆดูกันนะครับว่า
เป็นทริคเล็กๆน้อย
ใช่ว่าการปลูกมะเดื่อฝรั่งหรือว่าการปลูกไม้ต่างๆเนี่ยนะครับ บางทีเนี่ยมันก็ไม่ได้ว่า ทุกอย่างมันจะ เรียบเสมอเหมือน ทางที่เขาวัดไว้ใช่ไหมรวยด้วยกลีบกุหลาบใช่ไหมโกะ
ๆค่ะ ค่ะ
มันก็ต้องมีอุปสรรคบางทีมันก็ต้องมีเหลืองบ้าง มันก็ต้องมีตายบ้างมันมีหลาย
มีปัญหาเอาไว้ให้แก้
อย่าง เพราะฉะนั้นเราแก้มันถ้าเราแก้แบบนี้แล้วมัน ไม่โอเค เราก็เปลี่ยนวิธีใหม่แค่นี้ฮะง่ายๆอย่าไปคิดเยอะนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมค่อยมาอัปเดตให้พี่ๆดูอีกทีนะกูเนาะ
โอเคเลยค่ะ
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชม ก็ขอให้พี่ๆทุกท่านประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญ ร่ำรวยความสุข ร่ำรวยเงินทองสุขภาพ แข็งแรงแข็งแรงนะก่อนจากกันวันนี้ฝากช่องพี่ต้อมต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแพลนช่องพี่เอ9ทีละ9เกษตรอินทรีย์แล้วก็ช่องพี่น้อย น้อยทำสวน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับบ๊ายบาย ใครจะชิงใครจะชังมันก็ช่างหัวเขาไม่ใช่เรื่องของเรา เราก็ปล่อยเขาไป